ได้ ตอนนี้นะ โอเค โอเคเสียบไฟเนาะกระติกน้ำร้อนเสียบไฟ โอเคแล้วเดี๋ยวหากระติกน้ำร้อนเสียบไฟใบหนึ่งแล้วก็เป็น อะไรนะไอ เป็นที่เก็บน้ำร้อนอ่ะที่ปิดฝาแล้วเก็บความร้อนได้โอเคโอเคครับครับรับทราบมาแม่ฉันน้ำแม่ท่านฉันน้ำเย็นแล้วเนาะให้ฉันน้ำร้อนเลยได้เดี๋ยวผมดูก่อนกำลังไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวจะไปซื้อข้างหน้าได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการหนึ่งเดี๋ยวไลฟ์สักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะหาซื้อข้างหน้าเลยไม่รู้มีหรือเปล่าแถววังสะพุงอาจจะย้อนไปวังสะพุงเลย ครับครับครับโอเคครับครับ อ่ะมาไลฟ์กันต่อนะฮะเมื่อสักครู่พี่นันโทรมา บอกว่าเดี๋ยวหลวงปู่จะ ฉันน้ำร้อนแล้วฮะไม่ฉันจะไม่อยากจะฉันน้ำเย็นแล้วท่านเจ็บคอ เดี๋ยวต้องไปหากระติกน้ำร้อนแล้วก็ไอ้อะไรนะเขาเรียก เหมือนกาแต่ว่าที่เก็บน้ำร้อนอ่ะเขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกกระบอกเก็บน้ำร้อนแล้วกันเนาะกระบอกเก็บความร้อนนะครับ ก็ ใครเชื่อชี้เป้าหน่อยแล้ว inbox มาหน่อยแล้วก็หรือไม่ก็พิมพ์มาก็ได้นะ แต่ inbox มาดีกว่าเนี่ยแต่ตอนนี้อยู่บ้านประมาณขัวแตะนะฮะบ้านขัวแตะหมู่12และมุ่งหน้าอำเภอเอราวัณ จากจุดที่ผมอยู่เนี่ยไป อำเภอเอราวัณกับไปอำเภอวังสะพุงนะไม่รู้ไปตรงไหนใกล้กว่ากัน นะครับเดี๋ยวโตมี
เอราวัณ 8 กิโลครับ
8 กิโลก็ไปเอราวัณใกล้กว่าเนาะ
ใช่
จากตรงนี้ย้อนไปวังสะพุงไกลแล้วฮะ
ครับประมาณสัก11 กิโล
โอ้ทางนั้นไปเอราวัณดีกว่ามีตลาดไหมพี่
ตลาดไหนครับ
ตลาดอ่ะมีขายของกาน้ำร้อนมีกระติกน้ำร้อนอะไรมีไหม
เอราวัณมีครับ มี
มีเนาะโอเค อ่ะถ้างั้นรู้แล้วเดี๋ยวไปเอราวัณดีกว่า อ่ะสวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะท่านชมฮะ ก็ใครที่อยู่ในเส้นทางนะฮะก็เอาหมวกเก็บด้วยครับเอาหมวกเก็บแล้วก็ปิดหน้ากากอนามัยให้เด็กหน่อยครับแม่ปิดหน้ากากอนามัยหน่อย ใครที่อยู่ในเส้นทางเนี่ยขอให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็อย่านำปัจจัยมาถวายให้กับหลวงตาหลายคนเนี่ยก็มีความศรัทธานะฮะก็ต้องช่วยกันบอกหน่อย อย่านำปัจจัยมาถวายครับเอากระเป๋าไว้ข้างหลังหน่อยพี่กระเป๋าครับขอบคุณมากครับหน้ากากอนามัยมีไหมหน้ากากอนามัยเอาแจกก่อน
เจ้าหน้าที่ให้ก่อน
เอาแจกให้เร็ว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  เร็วเร็ว ข้างหน้าไม่มีแจกเหรอครับข้างหน้ามีไหม
เจ้าหน้าที่ไม่มีเดินไปข้างหน้าไง
อ๋อไม่มีกู้ภัยไม่มีแจกเอาเดี๋ยวน้องกู้ภัยทางหลวงไปแล้วนี่ขอบคุณมากน้องๆเอาไปเลย15 เมตร เดินแจกก่อนเลยลูกไป ขอบคุณมากน้องๆกู้ภัยนะนี่ แหมไม่ได้หน่วยกู้ภัยก็แย่นะฮะช่วงนี้ ต้องเดินนำหน้าไปเลย10 15 เมตร10 เมตร เพราะว่าหลายคนเนี่ยลืมนะครับลืมมานะ
จับน้ำเลยครับ
มีไหมมีอาสาเด็กๆผู้หญิงเมื่อวานที่เดินแจกไปไหนหมดแล้วไม่รู้ อยู่หน้า โอ้ไม่มีหน้ากากกันเยอะเลย ทำไม เอาร่มออกก่อนลูก ยกเลยครับยกน้ำเลยครับยกเลย
แปะไว้กันก็ได้ครับแปะไว้ก็ได้
โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศนะครับปิดหน้ากากหน่อยปิดหน้ากากปิดปาก ยกมือเลยนะครับยกสองมือขึ้นเลยยกขึ้นเลยฮะยกขึ้นยกขึ้นช้าครับช้าอย่าก้ม ยกเลยครับยกสองมือเลยนะครับถ้าไม่ยกแล้วช้าครับ ไม่ต้องก้มครับยกขึ้นเลยฮะยกขึ้นอย่าไปก้มนะท่านเดินลำบาก นั่งตัวตรงๆยกน้ำขึ้นเลยฮะ ถ้าไม่ยกแล้วท่านต้องก้มมาหาเรานะท่านก็เมื่อยนะฮะเอานี่มีน้ำผึ้งหลายขวดเลยนะฮะ พี่ฝนเนี่ยโอ้โหน้ำผึ้ง ถังกระติกน้ำหลวงปู่ที่อยู่หลังรถคันเหลืองนะเคลียร์น้ำแข็งออกหมดเลยเอาน้ำไม่เย็นเอาน้ำไม่เย็นสปอนเซอร์พวกเครื่องดื่มมาที่เย็นเนี่ยออกเลยแล้วเอาที่ไม่เย็นใส่แทน ไม่หลวงปู่ไม่ฉันน้ำเย็นแล้ววันนี้ท่านเจ็บคอ นะเดี๋ยวจะไปหาซื้อกระติกน้ำร้อนอยู่ เคลียร์ไว้ก่อนเลยเดี๋ยวใครมาก็คือหยิบน้ำไม่เย็นมา จะได้ เอาน้ำคงน้ำแข็งอะไรออกหมดเลยเปลี่ยนเลย โอเคฝากด้วยครับผมขอบคุณครับ